อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามาใช้บริการกับรถ Honda Civic e-H E V นะครับ รถไฟฟ้านะครับ จากค่าย Honda เป็นรถ Honda Civic โฉมใหม่นะนะฮะลูกค้าท่านนี้ก็คือเคยมาใช้บริการหุ้มเบาะคู่หน้านะฮะลายคิตตี้ไปแล้วนะฮะวันนี้ก็มาเพิ่มเติมก็คือ มาหุ้มในส่วนของเบาะด้านหลังลายคิตตี้เพิ่มเติมด้วย นี่นะครับ แล้วก็มาในส่วนของออปชันเสริมวันนี้ก็เลือกเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปลายของ คิว เจ ลายดาวนะฮะเลือกเป็นสีดำเดินด้ายทองนะฮะเพิ่มความสวย luxury ให้กับรถให้กับภายในมากยิ่งขึ้นไปอีกนี่นะครับ Civic รุ่นนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นช่องแอร์นี่นะฮะก็เว้าหลบช่องแอร์ข้างล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นท้ายอีกนี่นะครับ ในส่วนของแผ่นท้ายเต็มๆเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้แบบนี้บ้างก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีว่าผม คิว เจ ทำจากหนัง พี ยู ต่อทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่น ฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟนะครับ มีรองรับกับรถทุกรุ่นทุกแบบอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมแจ้งไว้ให้ข้างล่างอยู่แล้ว โอเคครับ ไว้เดี๋ยวข้างหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ